ใช้ไม้ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะตรงนั้น สวัสดีครับลุงเตี้ย Channel สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้สหายรักของลุงเตี้ยนะครับ คุณผู้ชมที่รักที่อยู่ทางบ้านครับ วันนี้ลุงเตี้ยจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวสะพานไม้หลวงพ่ออุตตมะ นะครับ ตอนนี้ลุงเตี้ยอยู่บนสะพานไม้นะครับ เช้านี้หมอกมากเลยครับ หมอกหนาตึกเลย แล้วก็ลุงเตี้ยจะพาคุณผู้ชมลงไปเที่ยวสะพานลูกบวบนะครับ ข้างล่างนะฮะวันนี้เช้านี้มากับน้องเปิ่งสองคนเนาะทีมงาน คุณแม่นไม่มาทีมงานอีกหลายคนก็หลับอยู่ครับอากาศเย็นมากวันนี้พวกเรามากันแต่เช้าเลย พาสหายรักมาดูบรรยากาศการท่องเที่ยวนะฮะบรรยากาศการท่องเที่ยวสะพานไม้หลวงพ่ออุตตมะนะครับ การท่องเที่ยวของอำเภอสังขบุรีนะครับ ทางด้านนี้ ทางตะวันตกนี่สะพานนวรัตน์นะครับ เป็นสะพานปูนสะพานข้ามไปฝั่งวัดหลวงพ่อนะจากฝั่งไทยข้ามไปฝั่งมอญอันนี้ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมลงไปเที่ยวดู สะพานลูกบวบข้างล่างนะครับนะน้องเปิ่งเนาะ
ครับผม
เราจะเดินกลับไปถัดย้อนกลับไปทางนี้แล้วก็ลงมาทางนู้นลงไปดู สะพานลูกบวบเนาะตอนนี้เราอยู่บนสะพานหลวงพ่อนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วเนี่ยแต่เรายังมอง เสียง
ได้ยินในเสียงฮะ
ต่อไม้ถ้าไม่เจอเลยเงามาแล้ว
อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ๋อเจอเงาแล้วพี่เจอแล้ว มาแล้ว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 
เรือหางยาวครับพี่น้องครับเรือประมงน้ำจืดนะครับ ไปหาปลาเพื่อยางชีพนะครับ ของพี่น้องชาวสังขบุรีนะครับ ตอนนี้ก็ลุงเตี้ยจะพาพี่น้องลงไปสะพานลูกบวบนะครับ ข้างล่างครับใกล้ๆเสียงเรือนู่นแหละครับ เช้านี้เรือออกเยอะ เริ่มเงาแล้วก็ว่าวเริ่มมาแล้ว
มา
ก็ว่าวเริ่มร้อง ออกลมนิดเดียวเองเนาะค่อยออก มองมาเห็น
<laughs>
เรือท่องเที่ยว สะพาน ลูกบวบอันนี้กว้างนะสะพานนี้กว้างมากเลยเนี่ย
กว้างมากครับพี่
มีเรือนำเที่ยวไปท่องเที่ยวที่ทะเลสาบนะครับแถวอำเภอเก่าของสังขละบุรีนะครับพี่น้องครับ
มีศาลาด้วยพี่
มีศาลาพักด้วย ศาลาพักชมวิว เรือกำลังลอดสะพานผ่านสะพานลูกบวบไปนะครับ ตอนนี้เรือประมง มีนกน้อยด้วย อันนี้เป็น อุโมงค์เป็นทางลอดนะครับเป็นทางลอดของเรือที่จะข้าม ไปทางซองกะเลียนะฮะที่จะข้ามซองกะเลียหินสามก้อนนู่นแหละครับนะครับแล้วทางนู้นก็เป็นทางเขื่อนนะทางนู้นก็เป็นทางเขื่อนเรือก็ลอดไปมาตรงนี้เราจะข้ามไปฝั่งทางนู้นก็จะพาพี่น้องไป เดินสะพานลูกบวบนะครับดูศาลากลางน้ำ นะครับถ้าคุณผู้ชมสหายรักของลุงเตี้ยอยากจะมาเที่ยวท่องเที่ยวอำเภอสังขละบุรีอยากจะมาเที่ยวสะพานลูกบวบ หลวงพ่ออุตตมะนะอยากจะมาชมสะพานไม้หลวงพ่ออุตตมะนะครับอำเภอสังขละบุรีก็ขอเชิญทุกท่านได้เลยนะครับ นะลุงเตี้ย Channel นะครับ ก็จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวหลายๆที่นะฮะถ้าคุณผู้ชมอยาก จะไปเที่ยวกับลุงเตี้ยก็ขอเชิญได้นะครับที่อำเภอสังขละบุรีนะครับ สะพานไม้หลวงพ่ออุตตมะแล้วก็สะพานลูกบวบหลวงพ่ออุตตมะนะครับตอนนี้ลุงเตี้ยจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปดูฝั่งนู้นอีกสักหน่อยนะครับ
ครับผม ครับ
ไปครับ
นี่ก็สุดเลยครับฟากนี้เราสามารถเดินไปถึงนู้นฟาก
ภาคนี้ ครับอันนี้เราจะ
หลวงฝั่งหลวงพ่อเลยครับ
นี่ข้ามฝั่งมอญแล้วข้ามมาฝั่งมอญแล้ว
ครับผม ครับผม
โอ้แท่งเหล็กเนี่ย นะ
ครับ
ลูกบวบเหล็กอย่างนี้แน่นอน
มาตรฐานเลย
มาตรฐาน เหล็กทั้งหมดเลย นี่ก็อยู่ยาวไกลเลยเนี่ยลูกบวบเนี่ยหนาตึกเลย ไม้นวล นั่นแหละบวบรุ่นแรกบวบมัดนู้น บวบรุ่นแรก หลายปีแล้วไงเนี่ยบวบสะพานลอยนี่แหละ
ชุดแรกครับพี่
ใช่ ชุดแรก ตอนสะพานไม้หักอะสะพานไม้หักปุ๊บก็มาสร้างลูกบวบชุดนี้ชุดแรก
ครับผม
แล้วก็รื้อชุดนี้ทิ้งออกไปไงแล้วมาทำมาใหม่ นี่อยู่นานเลยบวบลูกนี้ นานหลายปีมาก ครับคุณผู้ชมครับ ศาลาพักร้อนนะครับกลาง แม่น้ำเลยนะที่สะพานไม้หลวงพ่อนะครับ สหายรักของลุงเตี้ยครับสำหรับ คลิปนี้นะครับพาสหายรักมาเที่ยวดูสะพานไม้หลวงพ่อนะครับ มาดูหมอกตอนเช้าว่าหมอกเยอะมากนะครับ วันนี้สะพานไม้ลูกบวบ นะสะพานลูกบวบหลวงพ่ออุตตมะ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบลงแค่พาคุณผู้ชมมาเที่ยวดูเมืองในหมอกสังขบุรีนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสหายรักทุกท่านที่อยู่ทางบ้านนะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ก็สวัสดีตอนเช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับผม โอสุรใสครับสำบายดีสุขุสุขคนครับพี่น้องครับผมมิงกลาบาครับนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ